เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมวกหมีผ่าหลังแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเหลือไหมอยู่ประมาณนี้นะ สีเหลืองจะเหลือเยอะหน่อย ส่วนสีกากีเนี่ยต้องทำหูด้วยไงก็จะเหลือน้อยหน่อยนะคะ คอตตอนนม8พาย100 กรัม เส้นเขาจะนุ่มๆลื่นๆ เส้นฟูๆทุกคนเหมือนไหม4พาย2เส้นควบนั่นแหละ พอเส้นใหญ่ใช้ถักแค่ลาย F ธรรมดาก็จะได้หมวกออกมาหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนคือถ้าเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังป้าว่าจะหนาเกินไปหน่อยนะ ถ้าเป็นลายเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปเลือกไหมบางๆ แบบ4พายอย่างเงี้ยจะเหมาะกว่า อันนี้ก็จะเป็นผ่าหลังนะคะ เนี่ยพอดีพอดีเลยทุกคนความหนาพอดี แล้วก็ขนาดก็พอดีพอดีใส่แล้วไม่แน่นหัวเริ่มชอบหมวกผ่าหลังแล้วอ่ะเดี๋ยวจะผ่าให้หมดทุกใบเลย <laughs> อันนี้ก็คือไหมที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะเหลือสีกากีนิดเดียว ส่วนสีเหลืองก็จะเหลือเยอะหน่อย ป้าคิดว่าถ้าเป็นสีล้วนสีเดียวกันหมดเลย ก็น่าจะใช้ไปประมาณ 150 กรัมนะทุกคนม้วนครึ่งใครไปทำขายจะใส่หน้าตาน้องหมี หรือว่าจะติดดอกไม้ติดโบอะไรก็แล้วแต่ไอเดียเลยนะคะ พอติดตกแต่งเยอะๆมันจะขายง่ายอ่ะทุกคน ส่วนคลิปถักคราวนี้ป้าเขียนปกคลิปให้แล้วนะคะ ก็เป็นถักหมวกหมีผ่าหลังน่าจะหาเจอแน่ๆคราวนี้ 2 คลิปนะคะ
จะมี
คลิปที่ 1 แล้วก็คลิปที่ 2 ป้าใช้เข็มโครเชต์เบอร์7/0มันจะเทียบเท่าของญี่ปุ่นเบอร์8/0ถ้าเป็นมือใหม่อาจจะลองใช้สีเดียวดูก่อนก็ได้นะคะ
ค่ะ
จะได้ไม่ยุ่งยากเวลาเปลี่ยนสีสำหรับคอตตอนนม8พาย100
สี
กรัม สนใจสั่งที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้า ส่วนแพลตฟอร์มอื่นป้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดที่ลิงก์เข้ามาได้เลยจ้า